ในรอบวันนี้ว่าเป็นยังไงบ้าง
Keyword วันนี้
keyword วันนี้ก็อย่างที่ทุกคนเห็นเนาะสาวๆก็มีการเตรียมการมาแต่ปีนี้รู้ว่าเขาประหม่ากันมากแล้วก็คงจะมีการคาดหวัง แล้วก็ คิดไปเองอ่ะจริงๆทุกคนเก่งนะเวลาเขาซักซ้อมกันแล้วอย่าง keyword วันนี้เราก็มีการเปิดให้ดูไปแล้วว่ามันจะมีคำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มากนะแต่น้าปุ้ยคิดว่าเป็นความตื่นเต้นแล้วก็เวลาคนเรามันไปยืนแล้วเห็นคนดูเต็มไปหมดบรรยากาศไฟตบหน้าเข้ามาอะไรเงี้ยก็เกิดความเครียดก็ตอบดีบ้างไม่ดีบ้างออกไปค่ะ
ด้วยความที่เรานั่งอยู่ข้างหลังเราคาดหวังว่าอยากให้เขาตอบสวยหรืออยากให้เขาตอบมาจากความรู้สึก
อยากให้ตอบความรู้สึกก็ตอบสวยเนี่ยคือมันฟังมานานมันฟังมาเยอะผ่านการ
มันอ่อม
มันผ่านการทำ keyword มาเยอะแล้วไม่ต้องตอบสวยคือไม่ต้อง เมื่อกี้ก็เดินมาบอกเขาครึ่งหลังว่ามันก็ดีขึ้นเนาะบอกว่าอย่าตอบว่าเราเป็นนางงามอ่ะเอาตอบแบบ real ๆชีวิตจริงไปเลยอ่ะมันอะไรก็อย่างนั้นแหละ
เพราะในชีวิตจริงๆวันนี้จะแจกกี่คนนะคะ
จริงๆมี 5 คน
วันนี้ได้ไปกี่
แต่วันนี้ไปสอบ
ได้เท่าไหร่นะ
สอง
สองใช่ไหมมี
ชลบุรี
ชลบุรีกับสุราษฎร์
ทำไมสองคนนี้แม่ถึงว่าเหมาะสมแค่ไหน
เหมาะสมไหม
ก็ไม่ได้คิดว่าเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมแต่คิดว่าเขาทำได้ดีนะแล้วก็กรรมการก็คงถูกใจในคอนเทนต์เพราะว่าเราจะมีแพทย์ของการให้ความมั่นใจ5คะแนนคอนเทนต์5คะแนนแต่ในบรรดาที่นั่งทั้งหมด18คนต้องตอบยก15 83% น่ะ ถึงจะผ่านจริงๆ Golden Tiara มันควรจะได้หมดด้วยซ้ำแต่ว่าเราเอาแค่นี้พอเพราะฉะนั้นการที่ได้ไป2คนก็คือตามนั้น
จริงๆ ในโซเชียลก็แบบว่าเมนกันว่าหรือว่าใส่ speed มากันน้อยปีนี้ค่ะ
จริงๆแล้วสาย speed เยอะนะแต่บอกวันนี้แม้กระทั่งคนที่เราคิดว่าน่าจะพูดเก่งกว่านี้อีกก็ไม่ได้ดั่งใจเท่าที่ควรแต่ว่ารู้เลยว่าเกิดจากความตื่นเต้นแต่เดี๋ยวยังมีอีกหลายรอบให้เราตอบกันนะคะเพราะจะมีรอบ นั่งคุยกันเรโทอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะออกมาว่าคุณ พูดเป็น พูดเก่งพูดเป็นได้เหมือนกันนะพูดเป็นหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วอย่างทางกองต้อง boost energy ยังไงให้น้องให้รู้สึกแบบว่าเป็นตัวเองให้มากที่สุด
ก็เดี๋ยวก็จะต้องเข้าคลาสต่อวันนี้พอทุกคนมาเห็นสถานที่มาเห็นอะไรที่มัน
ตื่นตกใจ
ระทึก ตกใจเขาบอกว่าปีที่แล้วยังดูเรียบง่ายหน่อยแต่ปีนี้มันอลังมากแล้วไฟเยอะมากทุกคนเห็นใช่ไหมคะเวลาไฟมันสาดเข้ามาก็กลัวกันไปหมดอันนี้เราบอกว่าเดี๋ยว
ใจ
prelim final ยิ่งกว่านี้เธอตายแน่
อย่างนี้แสดงว่าม้ามืดที่มองไว้มันอาจจะมีมืดกว่านี้
มีค่ะปาดเข้ามาเนี่ยเราเห็นเลยว่ามีแน่นอน
สองคนนี้คือได้ไปรอบ fast track คือ20 คนเลย
เข้า20ไปเลย เพราะฉะนั้นก็จะไปตัด บางคนที่คิดว่าน่าจะเข้าอาจจะไม่เข้าเพราะมันมีได้แค่20เข้าไปแล้ว2เหลือ18คือพื้นที่มันการแข่งในเมื่อก็ได้ fast track นั่นหมายความว่าพร้อมละแล้วก็เหมาะสมที่จะเข้าดังนั้นเนี่ยบอกได้เลยว่า พื้นที่เหลือน้อยลง
หลายคนคิดหนักแม่
ใช่
จริงๆแม่พอแม่ได้ดูภาพรวมแล้วแม่อยากจะมีฝากให้ถึง
คิดหนัก
เขาน้องๆยังไงบ้างว่ารอบต่อไปต้อง
สิ่งหนึ่งแม่ปุ้ยขอวิงวอนนะคะบรรดาทีมพี่เลี้ยงได้คุยกับน้องๆ
อืม
คุณไม่ต้องไปวางเส้นเรื่องให้เขา
อ่า
story ไม่ต้องสร้าง story
story สร้าง
คือบางทีเนี่ย ถามอะไรก็ตอบแบบนี้มันจะเป็น loop ของมันอย่างเงี้ยไม่ได้มันหมดสมัยไปแล้ว
อืม
อันนี้เป็นระดับประเทศที่จะต้องไปประกวดกับนานาชาติ
อืม
แล้วคนก็ดูเราเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้ดูแต่เฉพาะ จะบอกว่าแม้ ประกวด Miss Universe Thailand นะไม่ต้องพูดภาษาอังกฤษก็ได้อันนี้ก็ไม่จริงอ่ะใครถนัดภาษาอะไรพูดไปเลย
เออ
บางคนก็เรียนอินเตอร์มาตั้งแต่เล็กแต่น้อยเขาก็ถนัดแบบนั้นของเขาก็เรื่องของเขา เอาเป็นว่าเราไม่ได้ดูเฉพาะคนไทย มีคอมเมนต์อินเตอร์โพลก็เข้ามาดูใครต่อใครเข้ามาดูเต็มไปหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยใครสะดวกอะไรตอบแบบนั้น เอาให้ได้เนื้อความดีๆชัดเจนเข้าใจพอ
ก็คืออย่าประดิษฐ์
การที่กรรม
อย่าประดิษฐ์
<laughs> แรงมาก
เป็นตัวของตัวเอง
แสดงว่าการที่กรรมการขอให้พูดไทย แทนอังกฤษก็ไม่เป็นไรใช่ไหม
เออ
ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วกรรมการเขารู้ว่าคนนี้พูดไทยก็ฉะฉาน
อืม
เขาก็อยากจะดูมุมมองในการใช้ภาษาไทยและบางคนเนี่ย พอเขาพูดไทยกันดีกว่าด้วย
อืม
พยายามจะโชว์ว่าฉันพูดภาษาได้นี่เข้าใจดีเป็นเรื่องดีแต่พอกรรมการพูดภาษาไทยเอา
เก่งนะ
เขาแสดงอะไรในตัวเขามาได้เยอะแยะเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมีความรู้สึกว่า กรรมการเขาก็อยากจะช่วย
แล้วพอที่แม่นั่งดูแล้วแม่รู้สึกว่าคนไหนคำตอบตามโจทย์
จริงๆการ
keyword มากที่สุด
หลายคนเลยค่ะหลายคนก็คุณผู้ชมไปเปิดดูเอาละกันนะพูดตรงนี้เดี๋ยวบอกว่าอุ้ยเข้าข้างอุ้ยลูกรักรักทุกคนค่ะ
จริงๆมี topic หนึ่งในโซเชียลบอกว่ากรรมการยังแบบพูดภาษาอังกฤษไม่ได้100%อะไรอย่างเงี้ยอยากให้พูดภาษาไทยดีกว่า
จริงๆอยากจะพูดมันก็ไม่ใช่นะคะกรรมการในที่นี้ คุณบอลลี่อย่างเงี้ยอาจ ทำงานกับบริษัทฝรั่งมาตลอดชีวิตคุณหมอพีทอย่างเงี้ยพูดไม่ได้หรอคะลูกค้าเขาต่างชาติทั้งนั้นแล้วก็ต้องอาจารย์ธง ป้าตือพูดภาษาอังกฤษดีนะคะป้าตือพูดภาษาอังกฤษดีมากค่ะ
พี่เต๋าเหรอคะ
พี่เต๋าก็อาจจะพูดแบบว่าเหมือนแม่ปุ้ยเนี่ยพูดแบบว่าพูดแล้วเข้าใจพูดอะไรมาเขาเข้าใจหมด
เออ ไม่ได้ native ขนาดนั้น
เออ
ใช่มันไม่จำเป็นเลยที่เขาฟังรู้เรื่องหมด
เออ
นะคะ
แม่ต้องมีกี่รอบที่จะพิสูจน์ว่า
มาฝาก
ก็เดี๋ยวไปดูรอบ
นางงามเรา
swimsuit competition รอบนี้เนี่ยโชว์ performance แล้วก็ความแข็งแรงของ body โดยเฉพาะเราจะรู้เลยว่าใครพร้อมไม่พร้อมที่จะมาค่ะ
แสดงว่าวันนี้
รอบชุดว่ายน้ำจะมี fast track ไหมครับ
อะไรนะคะไม่มีแล้วค่ะ Fast Track มันจะมี Fast Track จะมีแต่รอบนี้แล้วก็มี Fast Track สำหรับ10คนนั่นก็เป็นเรื่องของการโหวต Popular Vote กับBest Custom Best Enterprise ของเขาเนี่ย ค่ะ ก็คอยติดตามรับรองว่าสนุกแซ่บแน่นอน
กับเรื่องคุณแม่ค่ะ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
เอาเลยดีกว่า
เรื่องคุณแม่ที่เกิดขึ้นมันอะไรยังไงที่ไปที่มา
ก็ที่ไปที่มาก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะแล้วก็บอกตรงนี้ว่ามันก็เป็นเรื่องตลกดีมันเป็นเรื่องของการแชทส่วนตัวนะคะมันไม่ใช่เรื่อง Public เพราะ Public เราไม่เคยว่าหรือประจานใครอยู่แล้วนี่เป็นการพูดกันส่วนตัวแล้วการที่ก่อนที่จะมาถึงเนื้อความที่เราตอบจะสังเกตได้นะคะว่า สิ่งที่เขียนมาในยืดยาวแม่ปุ้ยก็จะตอบอยู่ตรงนั้น แล้วก็เป็นความรู้สึกของเราส่วนตัวที่คุยกันสองคน ว่าเราไม่อยากมีปัญหา เราไม่อยากจะยุ่งกับใคร เราไม่อยากจะไปอะไรอย่างกรณีอย่างงานที่จ้างไปเป็นกรรมการเราก็บอกแล้วเราไม่ไป ก็มีการปฏิเสธกันโอ้โหรีบโอนสตังค์มาเลยนะคะ แล้วก็แต่ใดๆก็ตามเนี่ยเราเกรงใจเจ้าของเวทีเขาเพราะว่าเจ้าของเวทีของเวทีที่เราไปเป็นกรรมการเนี่ยน่ารักแล้วก็ดีมากค่ะ
อืมแม่ซีเรียสไหมครับเรื่องความที่ในแชทแต่ละอันมันมีตัวละครผู้คนที่สามที่เกิดไม่ได้
ค่ะ ก็ไม่ซีเรียสหรอกค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ไปด่าเขาว่าเขาออกสื่อใด ๆ นี่เป็นการคุยกัน มันเป็น privacy area
ไม่งั้นเริ่มจากคู่กรณีเลยครับหลายคนเลยมองว่าเรามีปัญหาอะไรทำไมอยู่ดีเขาถึงมา
ไม่ทราบเหมือนกันอันนี้ค่ะก็ไม่ทราบก็เคยพูดอยู่มาตลอดนะคะ แล้วก็ทุกครั้งที่ MUT จะมีอีเวนต์หรือมี ผู้สื่อข่าวลองสังเกตปกติมันจะไม่มีเลยนะคะพอวันไหนที่เรามีอีเวนต์หรือมันจะมีขึ้นมาวันที่มีอีเวนต์แล้วดูอีเวนต์มันจะมี topic แล้วอีเวนต์วันที่มันจะต้อง
มี topic มี topic ขึ้นมา
เนี่ยมันจะมาอย่างนี้มันก็แปลกดีเหมือนกัน ก็เลยไม่ทราบที่มาที่ไปค่ะ
แต่แล้วความสัมพันธ์เราคู่กรณีครับผม
ความสัมพันธ์คุณ
ความสัมพันธ์ณวันนี้
อ๋อก็เราไม่ได้ยุ่งกับเขาตั้งนานแล้วค่ะค่ะ
แม่มองว่าเป็นการ discredit ไหมครับ
ก็เป็นการ discredit ไหมก็มีส่วนนะคะ แต่พี่ปุ้ยมองว่าแม่ปุ้ยมองว่าเครดิตมันอยู่กับตัวเรา สิ่งที่เราทำผลงานที่เรามีเพื่อนฝูงเราที่อยู่กับเรามาตลอดระยะเวลาอันยาวนานเนี่ย ไม่มีใครไปจากชีวิตเราเลยนะคะ เพราะฉะนั้นมีคนสองคนที่ไปจากชีวิตเรา อันนั้นต้องถามเขาแล้วล่ะ ปัญหาไม่ใช่ของแม่ปุ้ยแม่ปุ้ยก็ยังมีชีวิตที่ดี มีอะไรอยู่เยอะแยะ มีการโพสต์ว่าอะไรนะคุณตู่PR ได้ตังค์ไม่ครบเขาก็น่ารักแล้วเขาโทรกลับมาแล้ว แม่ขาหนูได้ครบไปชาติหนึ่งนะคะ แล้วเขาก็เขียนเห็นนะเขาก็เขียนคือมันเลอะเทอะอะค่ะ แล้วก็ ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
ใน part ของแม่แม่จะดำเนินการกฎหมายไหมครับ
อันนี้ทีมฝ่ายกฎหมายเขาก็ดูให้อยู่นะคะ ก็ยังพูดตรงนี้ไม่ได้ แต่ว่าแน่นอน ถ้าสิทธิของเราถูกละเมิด เราก็ต้องปกป้องค่ะ
แม่คิดว่าการนี้มันเสื่อมเสียชื่อเสียงไหมครับแม่มันจะกลายเป็นการแชทคุยส่วนตัวแต่ด้วยตำแหน่งของเรา
ไม่เกี่ยวหรอกค่ะ จะตำแหน่งอะไรเนี่ย เวลาสมมติว่าแม่ปุ้ยจะคุยกับหนูว่าสมมติหนูเป็นคนใกล้ชิด เป็นคนที่เราไว้ใจสนิทกัน มันก็คือการแชทกัน แต่ว่าถ้าแม่ปุ้ยไปพาดพิงเขาไปกระแนะกระแหนใครออกสื่อหรือเล่าไปยังบุคคลที่สามไปนินทาเขาเนี่ยอยู่เนี่ยสามคนแล้วนินอันนั้นคงไม่ได้ แต่อันนี้ไม่ใช่เรียกว่าการนินทาเลย คือการพูดของฉันเลยแหละ
ก็คือเหมือนเป็นการเล่าสู่กันฟังแค่สองคน
ค่ะ ค่ะ
คือตอนนั้นเราก็ไว้ใจเขาเลยใช่ไหม
เรียกว่าเมาส์มอย
ก็ไว้ใจนะเขาธรรมะธรรมโมมากเลยอะแล้วก็รับทำงานให้เราอย่างดีค่ะ
จุดแตกหักยังไงแม่
ไม่ทราบเลยค่ะไม่เคยมีเรื่องกับเขานะคะ ค่ะ
เพราะคนจะมองว่ามีไม่กี่ข้อก็คือจะจับมองว่าเรื่องธุรกิจหรือเรื่องเงิน
เรื่องเงินก็ไม่น่ามีปัญหาค่ะ ก็เคยบอกแล้ว ไอ้ที่ไปเขียนโพสต์เนี่ย ก็บอกให้ไปแจ้งความเนี่ยอย่างเขียนบอกว่า PR คืออยู่ดีก็เขียนลอยๆขึ้นมา PR ก็รีบออกมาบอกแล้วบอกว่าเวทีเราได้ครบค่ะเวทีอื่นได้ไม่ครบค่ะอะไรเงี้ย คืองงอ่ะ แล้วก็ โอ้มีหลายเรื่องค่ะมีหลายประเด็น
ค่ะ
เหมือนในปี 2020 เราเคยร่วมงานกับเขาใช่ไหมครับ
ปีจำไม่ได้อะใช่ใช่ใช่ก็ปีเดียวนั่นแหละค่ะ
จริงๆคือเขาบอกว่าเราจะฟ้องเขาเขาก็จะฟ้องเราเหมือนกันเพราะเหมือนกับว่าไลฟ์เราพูดถึงอะไรเงี้ย
อืม
ก็แล้วแต่ค่ะใครจะฟ้องใครก็อันนี้สิทธิส่วนบุคคลแล้วก็ไม่ก้าวล่วงเขาเนาะ
อืมอืมแล้วแม่รู้สึกไงว่าในตัวละในแชทมันมีตัวละครสองคนก็คือนิคม
แต่
อันนี้ก่อน
ค่ะ
ว่าเป็นยังไงบ้าง
ก็ไม่ขอพาดพิงถึงเขาเพราะบอกแล้วว่า เรื่องอะไรต่อมีอะไรมันมีเรื่องราวมากมายอยู่ที่ตัวแม่ปุ้ยค่ะ
อ่า
จบกันก็ไม่ได้มีอะไรต่างคนต่างแยกย้ายกันไปอยู่ดีๆวันนี้น้องเขาก็ไปมีชีวิตที่ดีมีครอบครัวที่ดีเรื่องผ่านไป2
อืม
ปีกว่าแล้วอยู่ดีๆมาเปิดแชท เพื่อ
อืม
แม่ปุ้ยมองว่าอันนี้มันไม่ดีกับเขาคุณมาเปิดตรงนี้เพื่ออะไรแล้วส่วนใหญ่แม่ปุ้ยไม่ได้รู้จักน้องเขามาก่อนเลยถ้าเข้าไปอ่านก็จะเห็นว่า
อืมอืม
ใครกันแน่ที่ทำให้น้องเขาเสียหาย
อืม
สิ่งหนึ่งที่แม่ปุ้ยบอกชัดเจนว่าเขาจะนิสัยยังไงก็ช่างแต่ถ้าเขาทำถึงเราให้
อืม
เอาแล้วไงล่ะ
อืม
แม่พยายามตามหาเหตุผลหรือถามหาเหตุผลจาก
ก็เคยให้คนไปถามแล้วมันก็ไม่มีคำตอบ
มาถึงถาม
ถามว่าทำไมถึงแบบ
ใช่ถามว่ามีอะไรกันอะไรกันก็ไม่มีคำตอบก็ตอนหลังก็ไม่ได้คิดจะถามเพราะบางครั้งมนุษย์เราเนี่ยก็จะมีอคติอะไรโดยที่มันไม่ต้องหาเหตุผลหรอกอย่าไปหาเหตุผลสมมติแม่เกลียดหนูว่าไม่ต้องมาถามเหตุผลไม่เกลียดก็เกลียดอ่ะแต่จริงไม่เกลียดละ
อืม
แม่จะจัดการยังไงเพราะเนาะวันนี้เขาก็เหมือนแบบออกมาเล่า
ยังปล่อยไม่
ยังปล่อยไม่หยุดนะแม่เป็น EP
เขายังไม่หยุดที่จะไม่จบซีซั่นน่ะเขาจะมี EP เรื่อย
คือ จริงๆก่อนจะปล่อยแม่อยากให้ ลองฮิวใจตัวเองอันนี้ความคิดของแม่เนาะปล่อยไปแม่ก็ไม่สนใจอยู่แล้วเพราะว่าด้วย อันนี้สิโดยตำแหน่งวุฒิภาวะหน้าที่การงานแม่ไม่ปล่อยเพราะว่าสิ่งที่เขาปล่อยกับสิ่งที่แม่มีเหมือนกันหรือเปล่าตรงกันหรือเปล่า
ๆอืม
ลูกน้องเพิ่งสอนว่ามันมีลบได้อะไรได้อะไรอย่างนี้ฉันไม่รู้ทำไม่เป็นแต่เอาเป็นว่าสิ่งที่มันอยู่เพิ่งไปค้นเจอเครื่องเก่าอันนี้มันหลายปีแล้วเปลี่ยนเครื่องไม่รู้กี่เครื่องแล้ว
อืม
เราแปลกใจไหมแม่ว่าทำไมเขาถึงแบบเอาแค่แชทเราก็ออกมาพิมพ์เล่าแต่แบบไม่กล้าเปิดหน้าเราของเราออกมาเปิดหน้า
ก็ไม่อันนี้ไม่ทราบสิทธิส่วนตัวเขา
อืมแสดงว่าแม่พร้อมที่จะเคลียร์ว่าติดใจอะไรหรือว่า
ก็
ขั้นถึงขั้นนั้นไหมครับแม่
จริงๆก็ไม่เราไม่จำเป็นต้องไปเคลียร์ แม่ปุ้ยจะเคลียร์ต่อเมื่อบุคคลคนนั้นเนี่ยมีคุณค่าแล้วก็มี เขาเรียกว่ามีคุณค่าต่อชีวิต
อืม
ต่อคนทั่วไปถ้าอะไรที่เราเห็นว่ามันไร้สาระมันไม่มีคุณค่าเราก็อย่าไปยุ่งเลยอ่ะ
อืมอืม
มันเสียเวลาทำงานเชื่อไหมว่าจนวินาทีนี้ผ่านไป1-2 วันยังไม่ได้อ่านแชททั้งหมดเพราะไม่มีเวลา งานมันเข้าใจไหมแม่ปุ้ยนอนน้อยมากเพราะว่าเดี๋ยวจบอันนี้ต้องประชุมกับทีมว่าสิ่งที่เราจะแก้ไขเรื่องเทคนิคของการทำเวทีรอบชุดว่ายน้ำที่นู่นที่มันต้องแก้ทำยังไงอันนี้เราเสร็จวันเมื่อวันก่อนก่อตั้งวันเดียว โอ้ทุกอย่างมัน rush ไปหมดเลยแล้วเราก็คิดอย่างเดียวว่าจะทำยังไงให้คนดูมีความสุข
อืม
ให้เขางานมันออกมาดีเท่านั้นเอง
อืม
มีปล่อยแชทนู่นนี่นั่นเอาแชทตั้งสมัย10 ปีที่แล้วมีนะคะ
อืม
บอกว่า แม่ปุ้ยเคยโดนจับแจ้งความเท็จปุตาตกใจกรุณาไปอ่านข้อมูลคือถ้าเป็นนักสืบเนี่ยต้องรู้นะคะว่าแม่ปุ้ยเคยโดนเพื่อนโกงสตังค์ก็17 ล้าน แม่ปุ้ยไปแจ้งความก็ตอนนั้นยุ่งก็ฝากเขาไปแจ้งความตัวเองก็อยู่เมืองนอกด้วย แล้วเขาก็แจ้งความกลับว่าเราอะแจ้งความเท็จคือฟ้องกลับไม่ได้แจ้งความ เราก็ ทนายเราก็จัดการหมดชูเอกสารอะไรหมดสรุปแม่ปุ้ยชนะ ทางคู่กรณียินดีชดใช้เงิน10 ล้านบาท
ก็คือใช้กระบวนการการกฎหมายเป็นสื่อในศาล
ก็จบ ถูกใครจะอะไรก็ตาม กระบวนการทางกฎหมายในศาลคือสิ่งที่ตัดสินได้ดีที่สุดค่ะ
ณตอนนี้มันเริ่มยัง
เพราะฉะนั้นอย่ามาปล่อยทีละจึ๊กทีละจึ๊กทีละจึ๊กก็คิดว่าตอนนี้เราได้ แอดมินเพจนี้มาแล้วด้วย เพจที่ แม่เข้าไปดูเข้าไม่ได้เขาบล็อก
ที่เขาไปโพสต์
กลุ่มใช่ไหมคะกลุ่มนี้
แต่มีคนส่งมาให้ดูว่าเอ้ยมันไม่ได้มีอะไรสร้างสรรค์เลยเนาะแต่ก็ได้ชื่อแอดมินทั้งหมดแล้ว
แม่การที่แชทหลุดครั้ง
แอ ดมินจะมีความผิดด้วยเหรอ
ก็ยังไม่ทราบค่ะไม่รู้นะคะจะไม่ผิดก็ได้เราก็ไม่รู้
แม่คิดว่าการปล่อยแชทครั้งนี้มันเป็นการ
ค่ะ
discredit แต่ว่ามันกระทบหน้าที่ต่อความน่าเชื่อถือของความเป็นผู้
อ๋อไม่หรอกค่ะ
TPN ไหมครับ
ไม่เลยเพราะว่าสปอนเซอร์ทุกคนเอางี้อย่าไปถามคนอื่นถามพวกคุณแล้วกัน มีชาติต่อไปเนี้ย คุณจะเลิกคบแม่ปุ้ยป่ะ ตอบ30 วิ
30 วิ
สติปีกูแล้วไม่ตาย
ว่าให้
ตอบสิคะ
ทำตามหน้าที่ตาม keyword เมื่อกี้เลยหน้าที่
ใช่ตามนั้นโดนเลิศค่ะ
keyword ครับแม่
เพราะฉะนั้นเนี่ยแม่ปุ้ยไม่ถือหรอกค่ะว่าเครดิตแม่ปุ้ยจะลดลงเพราะสิ่งที่เราสร้างสมมานานสิ่งที่เรา ทำมานานและอะไรต่อมีอะไรที่เราได้ทำให้สังคมอะไรเงี้ย เรื่องนี้ไม่มีผลเลยค่ะแต่ก็มีแต่คนมาปลอบใจเราว่าสู้ๆนะ คือเขาบอกว่างงมาก คือถ้าเป็นคนที่เขาอยู่ใน status ดีๆหรืออะไรเขาโดยมารยาททางสังคมมันทำไม่ได้อยู่แล้ว
แต่ถ้าใน part ของผู้สร้างกลัวน้องๆนางงามเขา ความศรัทธาของเรามันจะเปลี่ยนไปไหมครับแม่
ก็ไม่ค่ะเพราะบอกเลยว่าเธอทำไม่ดีฉันก็เกลียดเธอ เธอทำดีฉันก็จบเลยค่ะเพราะฉันไม่เคยทำร้ายใครไปถามนางงามควีนของแม่ปุ้ยทุกคน หรือลองๆทุกวันนี้ก็มาทำงานกับเรามากมาย ฉันไม่เคยทำอะไรกับใคร คนจ่ายมา 5,000 แล้วไม่หักเลยมาเอาไปเถอะเงิน 5,000 ไปหักเลยมาแล้ว
อย่างคอมเมนต์ชาวเน็ตเขาบอกว่า คนนั้นโดนสองนางงามคนนั้นโดน คนอื่นก็อาจจะโดนแบบอย่างนี้บ้างที่เรา
หมายถึงว่าอาจจะมีแชทที่หลุดมาอีกก็ได้ที่ไม่ใช่แค่สองคนนั้น
อ๋อ ก็ เอามาแชร์แล้วกันค่ะอยากเห็น มันก็ไม่เกี่ยวหรอกค่ะจริงๆมันผ่านมาหลายปีแล้วสองคนก็มีหน้าที่การงานมีชีวิตที่ดีไม่ควรจะเอาเรื่องราวเหล่านี้มาเปิดที่สำคัญคิดว่าเปิดไม่หมด ฝั่งที่ตัวเองคือจริงๆแม่ปุ้ยถ้าอ่านอย่างมีสติ แม่ปุ้ยเป็นฝ่ายตั้งรับแล้วก็ตอบไป แล้วก็ขอร้องว่าอย่ามายุ่งกับฉันอย่ามาใกล้ฉันเพราะสิ่งที่เขาเล่าให้เราฟังเนี่ยมันก็สะพรึงน่าสะพรึง ค่ะเพราะฉะนั้นแต่เราก็จะไม่พูดตรงนี้ดังนั้นเนี่ยอันนี้มัน2 ปีมาแล้วค่ะเขาก็มีชีวิตที่ดีกันไปหมดแล้ว
แสดงว่าแม่
แม่กับนางงามอีกคนนึงที่เราแบบเมาส์กับเขาอะไรเงี้ยตอนนี้คือเข้าใจกันหรือยังคะพอแชทออกมาปั๊บความจริงอะไรประมาณนี้
คือจริงๆมันก็ไม่ได้จะเข้าใจหรือไม่เข้าใจมันก็ไม่ได้มีอะไรต่อกันแล้วนะคะใครถนัด เล่านิทานเรื่องอะไรก็ไปเล่าแม่ปุ้ยก็ไม่ค่อยว่างเล่าอ่ะจะเล่าอีกทีก็ต่อหน้าบัลลังก์อ่ะถ้าจะไปนะคะ
แสดงว่าแม่ไม่กังวลแสดงว่าแม่น่าจะมีแชทเต็มๆแล้วก็เก็บไว้อยู่
ก็ลูกน้องไปเอามาแล้วก็มี
อ๋อแสดงว่าเช็คแล้วใช่ไหมว่าข้อมูลยังดี
ค่ะมี
แสดงว่าแม่ก็ร้อยเขาปล่อยไปหมดจะได้ทีเดียว
ค่ะก็ไม่แต่แม่ปุ้ยไม่ปล่อยนะคะคนสติดีและคนที่มีความ เป็นผู้ดีบ้างเนี่ยมันจะไม่ทำแบบนี้ค่ะ
ไม่งั้นถามตรงแม่กระทบจิตใจมากแค่ไหนกับเรื่องเนี้ย
ก็ไม่ก็คือเอางี้นะอยากมีเวลากระทบจิตใจเหมือนกันเพราะยุ่งมาก
แม่มันแรงมากนะอันเนี้ยชัดเลย
ไม่เป็นไรหรอกค่ะแม่ปุ้ยมองว่ามันเป็นแชทที่แม่ปุ้ยไม่ได้ไป คดโกงหรือว่าไปวางแผนชั่วร้ายคดโกง มันก็เป็นคำเรือฉันไม่ชอบใครฉันบอกฉันไม่ชอบเอาอย่ามายุ่งกับฉันประเด็นมันคือแชทนี้เป็นแชทส่วนตัวที่คุยสองคนไม่มี third party เพราะฉะนั้นเนี่ย จะปล่อยอะไรก็ปล่อยเห็นปล่อย มีชื่อคนอื่นอยู่ด้วยนะไม่ใช่สองคนนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแบบแชทคุยบริษัทกันอะไรอย่างเงี้ย
ยืนยันว่าหน้ากล้องฉันชัดเจนอยู่แล้ว
ชัดเจนค่ะอะไรที่เป็นแม่ปุ้ยแม่ปุ้ยก็บอกเนี่ยของฉัน
อยากจะฝากบอกอะไรเขาอีกไหมคะถ้าวันนี้เขาออกมา
ถ้าเขาอยากถ้าวันนี้ถ้าคืนนี้เขาจะมี EP
EP ต่อไป
8 EP 9อย่างเงี้ย
รอ EP 12 ไปเลยค่ะ
จบพอดีอ่ะ
แล้วก็ต้องมาสับแม่ทุกวันนะ
จำได้เลยค่ะเดี๋ยวเอาไปตั้งอยู่หน้าทีฟรีสเลยนะคะคือแม่ปุ้ยคิดว่าประเด็นอันเนี้ย พวกเราก็อย่าไปให้ค่าเลยเราไปสัมภาษณ์ประเด็นอะไรที่มันมีส่วนในการที่จะเป็น social movement ให้กับสังคมดีกว่าค่ะ
เป็นแม่ปุ้ยเหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยเพราะว่างานมันมีทุกวันทุกวันทุกวันไม่ได้พักเลยอ่ะแต่ว่าอย่างที่เคยบอกไปนะคะดราม่าต่างๆเนี่ยเราอย่าไปสะเทือน เพราะว่าเราอยู่ตรงนี้เราเรียนรู้แล้วว่ามันคืออะไรอะไรอะไรคือเมื่อไหร่ที่เราจะมีอีเวนต์ใหญ่เดี๋ยวมันจะมีมาไม่ทันใดก็ทางหนึ่งเพราะฉะนั้นเราต้องขอบคุณว่าแสดงว่าเราอยู่ในกระแส
โอเค
ชัดเจนนะคะ เราไปลงตัดต่อนะคะ
แม่อินเสิร์ต
เต็มเหรอ